คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผมต้น Blue Tiger เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็น วันที่ เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ ราคาสินค้าที่ ส่วนมากเราจะขายหลักๆอยู่ใน Shopee กับ Lazada นะครับ ที่มีการสั่งซื้อเข้ามายอดขายที่ค่อนข้างจะเยอะ หลักๆเลยที่ ขายเยอะๆก็จะมีอยู่ในกลุ่มนี้นะครับบางรุ่นอาจจะไม่มีเนี่ยต้องรบกวนลูกค้าไปดูลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูจากราคาถูกไปถึงราคาที่สูงๆนะครับจริงๆก็จะมีหลายรุ่นนะครับมาเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับเป็น ตัวนี้จะเป็น Commander นะครับรุ่น ซี บี แปดแปด เอส นะครับส่วนมากก็จะทำออกมาเป็นคู่ทั้งแดงทั้งดำแดงดำเนี่ยก็คือท่านที่ใช้วิทยุสื่อสารก็พอจะทราบว่า เป็นวิทยุสมัครเล่นสีดำนะครับส่วนสีแดงก็เป็นวิทยุประชาชนที่เป็นห้าวัตต์นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอุปกรณ์จะครบชุดเลยบางท่านถามว่าเอาเอาแต่หัวเครื่องมาแล้วอุปกรณ์มีไหมก็มีครบนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทมีอุปกรณ์ครบชุดนะครับหมายถึงว่าอุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีแท่นชาร์จแบตเตอรี่เสายางคลิปหลังคู่มือจะมีครบนะครับอ่าแล้วจะมาไล่มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว ตัวนี้จะเป็น Signal Mini นะครับ Signal Mini เนี่ยอ่าก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหมือนกันกับตัว ซี บี นะครับแต่ตัวนี้อ่า มันมีข้อแตกต่างกันยังไงก็คือตัวนี้เป็น ศูนย์จุดห้า วัตต์ ศูนย์จุดห้า วัตต์กับ ห้า วัตต์แตกต่างกันตรงที่ว่า ศูนย์จุดห้า วัตต์ไม่ต้องจดทะเบียนใบอนุญาตนะครับได้รับการยกเว้นการจดทะเบียนแต่สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือ วัตต์ที่มันน้อยกว่าตัว ห้า วัตต์นะครับก็คือหมายถึงว่าวัตต์มันแค่ ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับผมแต่จริงๆที่ผมวัดได้เนี่ยมันออกเกือบเกือบ สี่ห้า วัตต์นะครับผมลองวัดดูแล้วนะครับก็คือจริงๆถามว่ามันใช้ได้เหมือนกับ ซี บี ทั่วไปไหมมันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันไม่ต้องได้ จดทะเบียนใบอนุญาตไม่ต้องไปเสียให้กสทชห้าร้อยสามสิบห้าบาทต่อเครื่องนะครับผมอ่าตัวต่อไปนะครับเป็น ที ซี คอม รุ่น ที ซี เอ็ม สอง อ่าตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันครบชุดนะครับในชุดก็จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับผมก็มีอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกับ พวกตัว ราคาเดียวกับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ก็คือเป็นอุปกรณ์เหมือนกันนะครับทั้งทั้งทั้ง ที ซี คอม แล้วก็ ซี บี ก็อุปกรณ์เหมือนกันนะครับผม มาตัวต่อไปก็จะเป็น YAESU เอฟ ที สี่ ที นะครับตัวนี้ก็ ราคาที่ผมขายอยู่ใน Shopee หรือ Lazada ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รูปร่างเล็กเป็นแบรนด์ Japan นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ Japan เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแต่ คิว ซี เขาเนี่ยค่อนข้างจะ ดีก็คือเป็น คิว ซี ของ Japan แต่ผลิตเนี่ยผลิตที่จีนนะครับผมตัวนี้ก็ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่ารูปร่างสวยนะครับ แล้วมาเราก็มาดูข้างๆ รูปร่างจะคล้ายๆกันหน้าตาจะคล้ายๆกัน ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น YAESU เอฟ ที สองสี่ นะครับผมเป็น ห้า วัตต์ ตัวเล็กนี่ก็ ห้า วัตต์นะครับ สี่ ที นี่ก็ ห้า วัตต์ แต่ตัวนี้จะเป็น อ่า เอฟ ที สองสี่ นะครับผม เอฟ ที สองสี่ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ ข้อแตกต่างกันก็คือมันรูปร่างต่างกัน วัตต์เท่ากันนะครับ แต่รูปร่างต่างกัน ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ารูปร่างจะเล็กจะใหญ่ต่างกัน ตัวนี้จะค่อนข้างดูสมบุกสมบันและตัวใหญ่หน่อยนะครับผมกระชับมือกว่า ถ้าผู้ชายก็พกอย่างนี้ก็โอเคนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท อุปกรณ์ก็เหมือนกันนะครับ มีแท่นชาร์จ มีแบต มีเสายางครบชุดเหมือนกัน แล้วก็จะมาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น Alinco ดี เจ วี เอ็กซ์ สองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะขายดีมากๆในช่วงนี้นะครับ ในกลุ่มบริษัทรักษาความปลอดภัยใช้เยอะ เพราะว่าข้อข้อดีของเขาคือกันน้ำ ตกน้ำได้เลยนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น Alinco นะครับ อยู่ใน Shopee Lazada ก็มีนะครับ ลองไป search ดูนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนะครับ เป็นแบรนด์ Hytera อ่า Hytera ก็คือถ้าเรียกกันย่อๆ เอช วาย ที นะครับ ที่เขานิยมเรียกกัน ตอนนี้มาแรงมาก คู่แข่งของเกรด A หลักๆ ในบ้านเราตอนนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนกับเข้าไปแทรกซึมเยอะมาก เพราะว่ามันทน แล้วสัญญาณภาครับภาคส่งค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมขายใน Shopee กับ Lazada อยู่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันครบชุดเหมือนกันนะครับ นะครับ สินค้าทุกตัวเนี่ยจะมีรับประกันนะครับ หนึ่งปีหมดเหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้เราขยับมาดูแบรนด์ที่สูงกว่านั้นก็จะเป็น Motorola นะครับ Motorola ตอนนี้ชื่อนี้ใครก็รู้จักเป็น ซี พี สองสี่หก ช่วงหลังทำมาเป็น สองสี่หก ไอ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ช่อง อุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันครบชุด แต่ตัวนี้จะเป็นแบรนด์เกรด A ในตลาดของบ้านเราเลยนะครับ ขายใน Shopee กับ Lazada อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าตัวนี้จะจะมี ไม่กี่รุ่นนะครับที่รับประกันสินค้า สอง ปี จะมีตัวเนี้ยตัวหนึ่ง Motorola เนี่ยรับประกัน สอง ปีนะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยแบตเตอรี่แท่นชาร์จทุกตัวเลยก็ หก เดือนเหมือนกันนะครับ แท่นชาร์จแบตเตอรี่รับประกัน หก เดือนเหมือนกัน อ่ะตัวนี้มาขยับมาดู ตัวนี้เป็นเครื่องวิทยุสมัครเล่นนะครับ ที่ผมมีอยู่ในร้านเป็น ICOM จี แปดแปด ที เป็นวิทยุสมัครเล่น ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะ แข็งแรงแล้วแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆในกลุ่มที่ค่อนข้างจะ รู้จักวิทยุมานาน เล่นวิทยุมานาน แล้วก็ ติดแบรนด์ ICOM ส่วนมากจะจะซื้อกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาใช้ วิทยุอยู่เนี่ยเขาก็จะส่วนมากก็จะเลือกใช้เป็น ICOM บางที่ก็ใช้เป็นโมโต แต่โมโตเนี่ยส่วนมากโมโตจะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องต้องใช้คอมตั้งช่อง แต่ตัวเนี้ยสามารถกดตั้งหน้าจอได้เลยนะครับผม ราคาใน Shopee กับ Lazada อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม อุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันครบชุดนะครับ อ่า ทีนี้ขยับมาดูขวามือสุดของผมก็คือเป็นวิทยุประจำที่ mobile นะครับผม mobile ของ YAESU อ่า เป็นรุ่น อ่า เอฟ ที สองเก้าแปดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยกำลังขับอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ร้านตัวเดียว เครื่องแดงจริงๆก็มีหลายรุ่นนะครับ แต่ผม ผม อ่า ถ้า ถ้าจะเลือกดูเป็นเลือกดูในลิงก์ Shopee ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ อุปกรณ์จะมีพวกขาตั้งเครื่อง สายไฟ ไมโครโฟน กระปุกฟิวส์ที่แขวนไมค์พวกนี้จะเป็นมาตรฐานของ mobile บางคนถามว่า mobile มีเสาไหมในอุปกรณ์ เสาไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ เสาก็ต้องซื้อแยก บางท่านชอบเสายาวเสาสั้นไอ้พวกนี้ต้องไปหาซื้อแยกนะครับ กระทั่งเมาส์ที่ติดรถก็ต้องซื้อแยก ในอุปกรณ์ของ mobile ก็จะมีแค่ไมค์ขาตั้งเครื่องสายไฟแค่นั้น จะไม่มีพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่พวก เสา สายนำสัญญาณเมาส์อะไรพวกนี้ไม่มีต้องไปซื้อแยกกันหมด เพราะว่ารถแต่ละคันไม่เหมือนกัน หรือบางบางท่านเอาไปติดบ้าน ก็ต้องไปหาซื้อเสาบ้าน power supply มาใช้เองนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ ราคาสินค้าทุกตัวที่ผมบอกไปเนี่ย ไม่ได้รวมกับ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในกรณีที่เป็นบริษัท ห้างร้านที่ต้องการใบกำกับภาษี ต้องคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป แล้วก็ค่าขนส่งด้วยไม่ได้รวมนะครับ ค่าขนส่งจะเป็นลูกค้าเนี่ยเลือกขนส่ง ถ้าสั่งซื้อใน Shopee หรือ Lazada ก็ต้องเลือกขนส่งเอาเองว่าจะเอาขนส่งไหนนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งเนี่ยทาง Shopee Lazada เขาก็จะคิดเพิ่มนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าที่ต้องการใบกำกับภาษีก็ ก็ต้องคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไป ในกรณีที่ ไม่ได้ไปดูใน Shopee หรือ Lazada ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ ในการขอใบเสนอราคาของแต่ละรุ่น บางที่เป็นบริษัท บางที่เป็นหจก.ก็มาขอราคาที่ เหมือนกับซื้อจำนวนอาจจะมีลดได้บ้างนิดหน่อยนะครับ เราก็จะเสนอราคาให้นะครับผม แล้วก็มีใบกำกับภาษี มีใบเสนอราคา แล้วก็ส่งทางเมลหรือก็ได้ หรือจะให้เราส่งใบเสนอราคาทางไลน์ก็ได้ นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ หลักๆ ถ้าเครื่องเนี่ยตัวไหนที่ต้องการแล้วไม่มีโชว์อยู่ในนี้ ก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ แอดไลน์มาถามก็ได้นะครับผม หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ ตรงนี้เรียบร้อย ถ้ามีข้อสงสัยตัวไหนอีก หรือ อยากจะให้ทำ รีวิวอะไรอีกก็ ก็ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับผมช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ